สวัสดีครับ ผมแอบเจอน้องเขาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ น้องเขาชื่อว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ชื่อใบพลูใบพลู สวัสดีลูกโอ้ ครับวันนี้เราเจอกันเลยนะครับ ใบพลู จากคราวที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ใบพลูเนี่ยจะเดินเก็บขยะแบบนี้
เปิดไม่ทุกวันครับ
ไม่ทุกวันเอาเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็งานเยอะใช่ไหมเรียนอยู่ม.อะไรแล้วลูก
ม.5 แล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อศรีชัยสุเมธรักษ์
ครับ
ชื่อจัง
ครับเอาให้ดูนิดนึง สิริชัยสุเมธรักษ์อยู่ม.อะไรครับ
ม.5 ครับ
ม.5 รู้สึกสมาคมครูผู้ปกครองเขามอบรางวัลให้ป่ะ
ไม่ครับเขาไม่ได้บอกให้
ยังไม่ได้มอบใช่ไหม ได้เดี๋ยวจะส่งไปให้ท่านนายกดู นะครับครับแต่ว่ารู้สึกเขามีคุยกันอยู่ นะครับก็น้องเนี่ยจากคลิปที่แล้วที่มีคนดูประมาณ หลายหมื่นวิวอ่ะ มีแชร์กันไปด้วยนะ
ผมเห็นไลฟ์ประมาณ50,000แล้ว
50,000 50-60,000อ่ะ60,000 60,000แล้วนะครับก็ เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือวันไหนที่น้องเขาไม่เร่งรีบ ก็จะเก็บขยะประมาณนี้ เอาไปทิ้งเก็บข้างๆโรงเรียนเนี่ยแหละครับผม เนี่ยครับบริเวณนี้เลย จากคลิปที่แล้วนะครับ อ้าวลุง อ๊อดขอชื่นชมแล้วกันนะ เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนไทยคนหนึ่งเลย ขอให้ลูกรักษาความดีแล้วก็คุณความดีเนี่ยจงส่งผลให้ลูกมีแต่ความเจริญ ในชีวิตและนะและ ต่อไปเป็นคนที่ดีของสังคมนะลูกนะ ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ